เจ้า วันนี้ครัวบ้านสวนป้าดาวจะมาตำน้ำพริกหนุ่มนะเจ้า ตำน้ำพริกหนุ่ม ส่งไปกรุงเทพ เพื่อนของลูกสาวอยากกินน้ำพริกหนุ่มเจ้าก็เลยติดเตาตำน้ำพริกหนุ่ม ตอนนี้เขาติดถ่านติดอย่างให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเขาจะปิ้งพริกนะเจ้า
อันนี้ทำอะไรกันอยู่
ตอนนี้เราก็มาปิ้ง ปิ้งหอมนะเจ้า หรือว่า มก คนเมืองสมัยก่อนก็มกขี้เต่า ตอนนี้มันใช้เตาถ่านก็เลยเอามาปิ้งก่อนนะเจ้า หอมแดง ปิ้งหอมแดง ปิ้งพริกหนุ่ม วันนี้เขาตำนัก เราก็เลยปิ้งหอมนักหน่อยนะเจ้า ระหว่างที่รอถ่านแดงนะเจ้า เราก็เสียบพริกใส่ อันนี้มันจะเป็นพริกหนุ่มสีขาว มันจะบ่ค่อยเผ็ดนะเจ้า สีขาวนี่นะ เดี๋ยวเราจะมีพริกสีเขียวด้วย มันจะได้มีรสเผ็ดด้วย อันนี้พริกหนุ่ม อันนี้พริกสีเขียวจะมันจะมีรสเผ็ดหน่อย อันนี้เราจะเติมสีเขียวเข้าไปตัวพริกสอง สองอย่างผสมกัน จะได้รสชาติดี เฉพาะพริกนี้อย่างเดียวนี่ มันจะบ่เผ็ดเลยอ่ะ มันจะมีรสหวานอย่างเดียว มันพริกมันเนอะ มันจะไหม้ เดี๋ยวมันจะไหม้ ถ่านแดงแล้วนะเจ้า เราก็เอาพริกหนุ่มตึงสองสีนะปิ้งไป ต้องมันพริกนะเจ้ากลัวมันไหม้ต้องมันพริกเลย พลิกไปพลิกมา หอมก็มันพลิกไปพลิกมา อันนี้กระเทียมเราก็เอามาเผาด้วยนะเจ้า เอามาย่าง มาย่างมาเผา มีพริกหนุ่ม มีกระเทียม มีหอมแดง ทุกอย่างต้องปิ้งให้สุกนะเจ้า เจ้า ตอนนี้เราปิ้งพริกหนุ่มเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ปิ้ง ปิ้งหรือว่าเผาเนาะ ตั้งเหนือห้องจี จีพริกหนุ่มเรียบร้อยแล้วก็แกะนะเจ้า แกะเอาเปลือกดำๆออก เปลือกที่มันโดนไฟนี่นะเจ้า ดึงออกทั้งหมดเลยนะเจ้า ก็ออกมาแบบนี้นะเจ้า แล้วก็หอมแดงเจ้า หอมแดงที่เราเอาไปปิ้งไปย่างเผาเนาะ แล้วแต่จะฮ้องนะเจ้า แต่ละท้องถิ่นฮ้องเหมือนกัน อันนี้เผาย่างอย่างเรียบร้อยแล้วก็แกะเปลือกออกทั้งหมดนะเจ้า แกะเปลือกดำๆออกเนอะ เวลาเขาตำออกมามันจะสีมันจะได้งามๆนะเจ้า ประมาณนี้เจ้า
พริกเราได้เราซื้อมาเท่าไหร่นะ
ซื้อมาห้ากิโลเจ้า เอา เอาย่างหมดเลย เอาตำออกมาว่าว่าจะได้เท่าใด แล้วก็หอมแดงหนึ่งกิโล สัดส่วนนะเจ้า แล้วแต่เนาะ แล้วนี่ก็คือกระเทียม กระเทียมนี่ก็เอาไปเผา ไปจี ไปย่างนี่เจ้า แล้วก็แกะเปลือกออกเจ้า เจ้า ตอนนี้เราก็ได้ปิ้งพริก หรือว่าจีพริกอย่างเรียบร้อยแล้วนะเจ้า หอมก็แกะเรียบร้อยแล้ว กระเทียมก็แกะเรียบร้อยแล้ว พริกก็แกะเรียบร้อยแล้วเจ้า วันนี้เราใช้สูตรพริกเนี่ยห้ากิโลเผาแล้วได้ได้มามามีแค่นี้นะเจ้า พริกห้ากิโล กระเทียมนี่ครึ่งกิโลเอาไปปิ้งไปเผาให้เรียบร้อย แล้วก็หอมแดงหนึ่งกิโลเจ้า แล้วก็ใช้พริกขี้หนูนี่แหมประมาณหนึ่งกำมือนะซื้อมาสิบบาทเนี่ย เพื่อมันจะได้เผ็ด อันเฉพาะพริกหนุ่มเนี่ยมันค่อยเผ็ดนะเจ้า แล้วก็มีมีเกลือ มีน้ำปลา มีผงชูรส แล้วก็มีมะนาว สำหรับคนที่บ่ชอบใส่ผงชูรสก็บ่ใส่ก็ได้ อ่า เราจะเอาเป็นธรรมชาติล้วนๆเลยเนาะ เจ้า เราลงมือตำเลยนะเจ้า ใส่เกลือเข้าไปก่อนนะเจ้า เกลือป่นนะเจ้า แล้วก็กระเทียม แล้วก็หอม โขลกไปเลย ใส่พริกชี้ฟ้าลงไปนะเจ้า มันจะได้แซ่บก็เอาพริกหนุ่มใส่เข้าไปนะเจ้า อุ๊ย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 ร่วงพริกฟัง ไม่ต้องแหลกนักมันจะได้มาเป็นเส้น เนี่ยเนาะ ตอนนี้ตำครกสุดท้ายเสร็จแล้วเนาะเจ้า ก็ได้ประมาณนี้ พริกห้าโล <laughs> เดี๋ยวเขาจะปรุงนะเจ้า ปรุงสำหรับคนที่บ่ บ่กินผงชูรสนะเจ้าเขาจะใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลานะเจ้า ปรุงไป ใส่ไปไปประมาณประมาณหนึ่งทัพพีเนาะน้ำปลานะ เดี๋ยวก่อนแล้วก็จะจิ้มไปเรื่อยๆดูว่ารสชาติมันจะเป็นจะได้ แล้วก็ จะใส่ มะนาวด้วยเนาะเอามะนาวใส่ด้วยนะเจ้านี่มะนาว มะนาวนี่ก็ตามใจชอบจะใส่เท่าใดก็แล้วแต่รส รสส้มค่ะ ชอบแบบไหนใส่เข้าไปเจ้า น่าจะใส่สามประมาณสามกีบก่อนเนาะ เอาน้ำปลาเข้าแม่ หนึ่งทัพพีนะเจ้า
เป็นสองทัพพีแล้วนะ
สองทัพพี น้ำปลาเขาก็ใช้น้ำปลาอย่างดีนะเจ้า เมกะเชฟ เดี๋ยวแม่จะจิ้มดูนะเจ้า อร่อย เผ็ดใจได้เจ้า เอาไปเติมพริกคำละ
สรุปพริกที่ใช้ไป เกือบครึ่ง
อืม เจ้า พริกชี้ฟ้านี่เราใส่ไปประมาณสามเม็ดนะเจ้า สำหรับคนที่ชอบเผ็ดก็เพิ่มได้ คนที่ไม่ชอบเผ็ดก็ใส่พอประมาณเนาะ เราเติมได้เรื่อยๆ น้ำพริกนี่เราจะแบ่งเป็นสองส่วนนะเจ้า สำหรับคนที่บ่ชอบผงชูรส แล้วก็ ชอบผงชูรสนะเจ้า อันนี้ปรุงรสเรียบร้อยนะเจ้า น้ำพริกหนุ่ม เดี๋ยวจะส่งไปตามออเดอร์นะเจ้า จากครัวบ้านสวนป้าดาวนะเจ้า ยังได้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าดาวด้วยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า